อยู่ในห้อง ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่ง อย่าลืมกดด้วยนะครับ กดเลยกดเลย ก็ผมขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ เราจะมาทำสิ่งประดิษฐ์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่ากระบองนะครับ ซึ่งกระบองนี้นั้น ผมอ่ะมีเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่าจะวันที่9มั้งไม่รู้ว่าวันไหนนี่แหละ ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ย เป็นวันเกิดเพื่อนผมนะครับและเพื่อนผมก็ขอว่าเฮ้ยอยากได้กระบองอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ของขวัญเขาเป็นของขวัญวันเกิดครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนที่ผมเอาของขวัญไปให้เพื่อนด้วย น่าจะอยู่โรงเรียนนั่นแหละ มาอุปกรณ์ที่เรามีนั้นก็คือแบบว่ากล่องกระดาษประมาณนี้2แผ่น แล้วก็อันยาวแบบเนี้ยเห็นไหม นี่1แผ่นนะครับ แล้วก็เป็น3ชิ้นนะครับอุปกรณ์ก็มีกรรไกรเทปดำนะครับ อันนี้เพื่อนผมลงทุนเอามาให้เลยนะครับเนี่ยนี่เอามาจาก ครับผมก็ถามว่าเฮ้ยเองไหนอะเทปดำอ้าวเขาลืมอ่ะวันต่อมาไหนอะเทปดำโอเคเอาไปเลย ก็อันนี้ อันดับแรกวิธีทำนั้นแล้วก็ ม้วนอย่างนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ม้วนอย่างเงี้ยง่ายๆนะ อย่างนี้ เห็นไหม อย่างนี้นะ ซึ่งนั่นเราก็เตรียมไว้ แต่ แล้วก็ทำอย่างนี้เอาไว้ทีหลังนะแล้วก็ทำสองด้านเลย ม้วนม้วนม้วนสองด้านอย่างนี้นะครับ ม้วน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 ให้มันจับถนัดมือนะครับแล้วก็ฟุบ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 เอา อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ทำอย่างนี้ไว้ อันดับแรกที่เราจะทำนั้นก็คือ โซ่ครับโซ่โซ่โซ่ อันแบบนี้แล้วก็ตัด เฉียงอย่างนี้ อย่างนี้ครับเพื่อจะทำเป็นโซ่นั่นเองนะครับ ตัดให้มันยาวๆกี่เซนแล้วแต่คุณนะครับ ผมไม่เกี่ยว นะครับ นี่ แล้วก็พอเราตัดอย่างนี้แล้ว แล้วก็รีดให้มันเรียวๆนิดนึงครับเห็นไหมก็จะเป็นแบน แล้วเราก็ เดี๋ยวเราจะแกะเทปดำรอนะครับกล้องสั่น แล้วก็นำเทปที่เพื่อนลงทุนเอามาให้เราหรือซื้อก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แหละเตรียมแกะเทปไว้ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ ตัดมา โอ้ยหมาตีกัน อย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็โอ้ my god กล้องผมจะล้ม เราทำแบบว่าเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม อย่างเงี้ย อะไรทำนองนี้ครับนี่ แล้วก็ นี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวผมแก้ ผมก็จะแบบว่า ทำอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมนะผมก็ทำอย่างเงี้ย ช่องผมเป็นคนที่ช่องจะละเอียดหน่อยนะครับ คลิปผมเลยยาว นี่เห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วเราก็หุบอย่างนี้เข้า ดูนะครับ อย่างนี้ นี่เห็นไหมได้แล้ว เราก็จะทำ แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยคล้ายๆโซ่เลย แต่ถ้า มันอวบอ้วนเกินไปแล้วก็ตัดให้มันผอมแห้งเล็กน้อยนะครับ ผมว่ามันผอมแห้งเกินไปนี่ได้แล้วคล้ายๆโซ่แหละนี่ทำอย่างนี้ไปหลายๆอันนะครับนี่ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงตอนนั้นนะครับเริ่มทำกันเลย ครับท่านผู้ชมครับผมลืมบอกนะครับเวลาถ้าเราจะต่อโซ่นั้นเราต้องทำอย่างนี้เอาอันใหม่นะครับมาเสียบอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ นะครับ นี่เห็นไหม อย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็ทำอย่างนี้ โซ่มันจะมี ขนาดเล็กขนาดมากก็ไม่รู้นะครับ มันก็จะแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะเป็นโซ่อะไรคล้ายแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมลืมบอกครับโอเคแล้วทำต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวผมตัดต่อไปเลย ท่านผู้ชมครับพอเราต่อได้ยาวประมาณนี้แล้วครับโอ้โหผมก็ใช้เวลาต่อนานมากต่อได้ประมาณนี้แล้วนะครับ โอ้โหมาช่างดูเละซะเหลือเกิน โอ้ นี่มันก็ได้ยาวประมาณนี้ครับรู้ไหมถ้าต่อไปผมจะทำยังไงผมก็จะเอาปลายแต่ละด้านนะครับ ทำอย่างนี้นะเห็นไหมอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปแปะเอาเทปดำเนี่ย แล้วก็จะเอาเทปดำเนี่ย ไปติด นะแล้วก็จะเอากรรไกร นี่ โอ้ยกล้องหล่น ตั้งกล้องใหม่ก่อน โอเคตั้งกล้องแล้วนะเมื่อกี้กล้องหล่น อย่างเงี้ยครับถึงไหนละผมจะตัดเทปแล้วก็ติดนะครับ นี่นะครับ นี่ผมก็จะทำ อย่างนี้ติดตรงนี้นะครับเห็นไหม ผมก็จะแปะอย่างนี้นะครับเห็นไหม ผมก็จะทำอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็แปะ แล้วผมก็จะ ม้วน อย่างนี้ มันไปเรื่อยๆเดี๋ยว มันอะไรบางอย่าง อย่างนี้ ม้วนเข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย รู้ไหมครับทำยังไง แล้วก็เอาเทปดำมาติดที่ครับรออะไร อย่างนี้นะครับโห โอ้ไม่ เทปดำลึกไปแล้ว นี่นะครับ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ พันไปเรื่อยเรื่อยอย่างนี้นะครับ เพื่อนเพื่อน โอ้โห มันช่างการพันเทปมันช่างยาวไกลเหลือเกิน อะไรเงี้ย โอ้โห ก็ใช้ได้นะเนี่ย แล้วก็ทำแบบนี้กับอีกข้างนึงนะครับ โอเค เริ่มทำกันได้ เห็นไหมครับ นี่พอผมติดอย่างนี้แล้ว เห็นไหม มันก็จะได้แบบนี้ โอ้โห มันช่างดู โคตรจะกระบอง อภิมหากระบอง ว้าว อย่างนี้นะครับ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ไป อันนี้ก็ต้องคืน ตัดภาพไม่ได้เนาะ ผมก็จะเอาของขวัญนี้ไปให้เพื่อนนะครับ เราจะดูหน้าตาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแล้วตอนที่ผมอยู่โรงเรียนเอาไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ เราจะมาดูว่าเพื่อนจะดีใจแค่ไหนครับ โอเค โอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหม บอกก่อนเลยว่ากระบองนี้ทำง่ายมากนะครับ คนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งหน่องติ้งหน่องด้วยนะครับ พี่น้อง ใครน้องวะ ด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ว้าว อย่าลืมลองทำดูนะครับ มันง่ายมาก โอเค บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วตอนนี้ผมก็มารอรถนะครับ ผมก็มารอรถ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวรถก็มา ผมก็มารอรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค เราจะตัดไปตอนรถมาเลยนะครับ โอเค แล้วรถเราก็มารอตั้งบักนาน นี่ครับ รถเราก็ขึ้นมาแล้ว เราก็จะขึ้นรถตัดไปที่โรงเรียนเลย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนแล้ว แล้วเพื่อนผมก็มานะครับ แล้วผมก็มานะครับ เฮ้ย นี่นะครับ เขาอยู่โน่นครับ สุขสันต์วันเกิดเพื่อน อ่ะ นี่คือของขวัญของนาย เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ ไอ้นี่ตบหัวทำไม นี่ครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปอื่นๆ บ๊ายบาย